สวัสดีค่ะ คลิปนี้อ้อยจะมาสอนการทำปกเชิ้ตนะคะ เป็นปกเชิ้ตที่ เป็นสาบซ่อนค่ะ วิธีการทำก็คือจะง่ายมาก เพราะมันจะบางค่ะทำวิธีนี้นะคะ ส่วนข้างนี้เราก็ตัดต่อ3เซนธรรมดาค่ะ สาบนี้ก็จะใหญ่อยู่ที่3เซนนะคะ ก็ไปดูขั้นตอนวิธีทำได้เลยจ้า ค่ะ เราจะมาดูขั้นตอนของการทำสาบซ่อนแบบใหม่นะคะ ที่จะทำให้ผ้าไม่หนาค่ะ ขั้นตอนแรกนะ เวลาเราตัดเราตัดสาบนะคะ เราก็ตัดเผื่อปกติเนี่ยแหละค่ะ เป็น ตัดออกมาแล้วเราก็เผื่อผ้าตรงนี้ให้อยู่ที่ประมาณ5เซนแต่สาบที่เราจะใช้อยู่ที่ประมาณ3เซนค่ะ แต่เผื่อตะเข็บอยู่ที่ประมาณ5เซนนะคะ ตัวเสื้อก็ทำเหมือนกันค่ะ ประมาณนี้นะคะ แต่เวลาเรากดทับอะเราจะกดอยู่ที่3เซนค่ะ เพราะฉะนั้นการยื่นผ้าทั้ง3และ การยื่นผ้าทั้งสาบและตัวต้องยื่นประมาณ5เซนค่ะ คือไม่ให้ต่ำกว่า3เซนนั่นเองนะคะ หลังจากนั้นเมื่อเราได้แล้ว2ชิ้นเราก็มาเย็บติดกันค่ะ เย็บติดกันโดยที่ข้างบนเนี่ยเย็บล็อกจากข้างบนเนี่ยค่ะ จากตรงนี้เส้นคอนะคะ จากเส้นคอเนี่ย ลงมาที่ประมาณครึ่งนิ้ว แล้วข้างบนลงที่ประมาณขึ้นไปที่ประมาณ1นิ้ว ก็สรุปว่าอยู่ที่ประมาณนิ้วครึ่งค่ะ เดี๋ยวขีดให้ดูนะคะ ช่วงเนี้ยเราตัดหมดเลยอะ ใช่ นี่นะคะ ก็คืออย่างตรงนี้เป็นเส้นคอค่ะ เส้นคอนะคะ แล้วก็ขึ้นอยู่ที่บนประมาณ1นิ้ว แล้วก็ลงจากเส้นคอลงมาประมาณครึ่งนิ้ว แล้วก็เย็บล็อกไว้ค่ะ เนี่ยเย็บล็อกนะคะ ค่ะ ก็หลังจากนั้นชิ้นล่างเนี่ยค่ะ ชิ้นล่างนะคะตรงช่วงจากชายเนี่ยวัดขึ้นมาค่ะ อีกประมาณนิ้วครึ่งค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เราเย็บล็อกไว้เลยค่ะ เนี่ยจะล็อกจากตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ก็ปล่อยยาวลงมาเลย แล้วหลังจากนั้นเราก็จะมาทำการ ซ่อนกันค่ะ ซ่อนโดยที่แบบว่าบางๆนะคะพี่เดี๋ยวพอดีจะมีเพื่อนมาทำช่อง YouTube นะคะ ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยค่ะ ชื่อช่องกัลยาสอนตัดเย็บนะคะ พี่เขาเป็นช่างอยู่ที่สีลมค่ะ เปิดอยู่ที่ซอยละลายซับแต่ตอนนี้เขาจะย้ายกลับไปบ้านแล้วค่ะ แล้วก็จะทำช่อง YouTube แบ่งปันความรู้ให้กับเพื่อนๆนะคะ คือเขาเก่งมากเรื่องการเย็บการตัดเย็บเนี่ยค่ะ คือเขาทำงานแบบหรูๆอะค่ะ ทีนี้เขาจะมาสอนการทำสาบที่เป็นแบบบางๆนะคะเรามาดูกันเลยค่ะ ให้พี่เขาช่วยจับกัดให้นะคะทำไงคะพี่
อ่า อ่า จ้ะพับเลย
จ้า
พับกลับมานะคะ
พับกลับมาค่ะ
จับให้เท่ากันค่ะ
นี่จ้า
จับเท่ากันค่ะ
เสียงอย่างนี้แหละ เดี๋ยวอีกหน่อยจะลงคลิปแล้วนะ
อ่ะ <laughs> จับให้เท่ากันค่ะเสมอกันเลยนะคะ
จับให้เข้ากัน ได้
เราวัดมาเลยค่ะสาบซ่อนจับตรงนี้ให้เสมอกันค่ะแล้วก็ตัดเข็มหมุดไว้ วัดลงมาเลยค่ะสาบซ่อน
นี่แหละค่ะตอน3เซนเนาะเราต้องวัดอย่างนี้ใช่ปะ
3 เซนจ้ะ
วัด3เซนอย่างนี้แล้วก็กดใช่ไหม
กดเลยค่ะ
กดเลยวัดอย่างนี้นะคะ วัดแบบนี้ นี่คือสาบซ่อนตรงนี้เราจับให้มันเท่ากันนะคะ บนล่างอ่ะ2ชิ้นเนี่ยค่ะ แล้วก็ขีด3เซนเพราะเราจะเย็บเส้นนี้ติดกันค่ะ เราไม่ต้องมาจับพลิกไปพลิกมาเหมือนที่เราเคยทำบางคนยังทำสูตรนั้นอยู่อ้อยก็ยังเคยทำแบบนั้นนะคะแต่นานๆจะเจอสาบซ่อนทีแต่พี่เขาบอกว่าวิธีนี้มันจะบาง แล้วมันจะมองดูไม่หนาค่ะ นี่นะคะลักษณะก็จะเป็นแบบนี้ค่ะเรากัดไว้ก่อนนะคะนี่มันก็จะเป็นแบบเปิดได้อย่างนี้เห็นไหมคะ นี่พอเราเย็บล็อกแล้วเดี๋ยวเขาก็จะติดกันค่ะทีนี้มาดูขั้นตอนการเย็บนะคะ ก็เย็บเลยจ้า เย็บเลยจ้าก็เปิดได้โชว์เลยนะคะต้องโชว์นะคะด้านนี้นะ ส่วนสำหรับสาบเนี่ยโดยเสื้อผู้หญิงอ่ะเขาจะเป็นขวาทับซ้ายนะคะแต่สำหรับบางคนชอบซ้ายทับขวาก็เอาซ้ายทับขวาตามชอบเลยนะคะ เราจะกดกันเลยนะคะจากบนลงล่างเลยค่ะ ปรับได้ให้สวยก่อนนะ
จับเสมอกันไหมเลยไหมไม่เลย
เลยไหม
ไม่เลย
ไม่ได้ได้นะอย่างเงี้ยเนี่ย
ได้แล้วเนี่ยออกมาแล้วคราวนี้ก็เป็นออกมาเป็นสาบซ่อนนะคะลองจับดู
นี่ค่ะก็จะเป็นสาบซ่อนแล้วค่ะแบบนี้นะคะก็หลังจากนั้นเราก็จะไปตรงนี้ที่มันเป็นเศษผ้าที่ยื่นมาเราตัดให้เหลือประมาณตีนผีเนาะโค้งตีนผีเป็นเกณฑ์เลยก็ได้ค่ะแล้วตรงนี้เป็นสาบเป็นปกเชิ้ตนะคะที่เราทำก็หลังจากนั้นเราก็จะโค้งตามสาบนะคะก็เดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปนะ
ใช่โค้งได้เลย แล้วพอ
ค่ะก็ สาบที่เราเย็บกันเมื่อกี้เนี่ยก็เสร็จแล้วนะคะอ้อยไปรีดมาแล้วค่ะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะก็เราก็จะโค้งด้านในอย่างเงี้ยค่ะ1ตีนผีค่ะโค้งด้านนี้นะคะ โค้งแบบนี้ค่ะ แล้วหลังจากนั้นเราก็ไปโค้งสาบตรงนี้ค่ะตามนี้นะคะ ตามนี้ส่วนข้างซ้ายก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ โค้งแบบนี้ค่ะส่วนสำหรับตรงชายเนี่ยใครจะเย็บก่อนเย็บกลับก่อนก็ได้นะคะแต่สำหรับอ้อยนี่เดี๋ยวเอามาสอยเอาค่ะสอยชายนะคะก็หวังว่าการทำสาบแบบนี้ คงจะเป็นวิธีที่เพื่อนๆดูแล้วสนใจลองไปทำตามดูได้นะคะคือมันจะบางมากเนี่ยบางค่ะจะไม่หนาเหมือนกับที่เราพับเย็บไปกลับไปกลับมานะคะก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะจะเป็นการสอนทำปกเชิ้ตค่ะปกเชิ้ตที่เป็นปกแบบใหญ่เวอร์เป็นแบบแหลมๆอะค่ะก็เดี๋ยวพี่เขามาช่วยสอนเหมือนกันค่ะว่าวิธีการเข้าปกเชิ้ตที่ให้เรียบเนียนทำอย่างไรก็ฝากติดตามชมคลิปหน้าด้วยนะคะสวัสดีค่ะ